ข้อเพลงโบยบินเลยครับ สุดยอดมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับหวัดดีก่อนหวัดดีพี่น้องอีกทีนึงนะครับหวัดดีครับพี่พี่น้องน้องพี่ป้าหนาหวัดดีครับ ข้อหวัดดีนายหัวก่อนครับนายหัวต่อหวัดดีครับ โอ้ ไล่ปีแล้วนะไม่ได้เจอกันนะครับ ไหนลูกไหนลูกไหนลูกมามามาลูกมา ไหนลูกมา เออ ดีใจดีใจครับ พัทลุงแต่ก่อนเรามาทัวร์คอนเสิร์ตกันเลยนะตั้งแต่สมัยวง Fly ครับ ไม่เจอกันหลายปี ผมเปลี่ยนไปมากไหมครับ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม หลายปีแล้วนะ เกือบสามสิบปีแล้วนะไม่เปลี่ยนเลยเหรอ ตรงไหนจะไม่เปลี่ยน โอ้ไม่เปลี่ยน หลายคนบอกผมบอกว่าอุ้ยเหมือนเดิมเลยนะใช่ผมก็บอกว่าเหมือนเดิมต้องเหมือนเดิมอยู่แล้วเพราะผมยังเหมือนเดิมผมยังไม่คืนก็เหมือนเดิมแล้วครับ <laughs> หวัดดีนายหัวอีกทีหนึ่งกับผู้ใหญ่กันหลายๆคนแต่เป็นเพื่อนพี่ของคนเคารพหลายๆคนแต่มารวมในงานวันนี้ครับผมพี่ร่วมกินให้ผมก่อนถ้าผมกินเดี๋ยวผมผมร้องไม่ได้ มามาพี่ร่วมกินให้หมด <laughs> พี่ร่วมเข้าไปมวยบินวันนี้ขออนุญาตครับขออนุญาตพี่ๆน้องๆที่รักของผมทุกคนวันนี้ผมขออนุญาตเล่นเพลง ชุดไม้สักสองเพลงได้ไหมครับ เดียวดาย ผมขออนุญาตร้องเพลงเดียวดายให้พี่ร่วมผมฟังนะครับ ชื่อว่าเป็นการฟังครั้งแรกของเราระหว่างกันนะครับผมยังไม่ได้เล่นที่ไหนนะ ถึงอีกอย่างหนึ่งบอกไว้ก่อน ผมยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนๆในวงเลย แต่เรากะว่าถึงลมก็เป็นลมแบบธรรมชาตินะครับ โอเคครับ ขออนุญาตเล่นเพลงเดียวดายเพลงนี้ เพลงซึ้งๆเพลงหนึ่งฝากให้กับทุกคนครับคิดถึงใครลองฟังเพลงนี้เราลองลับตา ว่าใครที่เราคิดถึงที่สุดว่าใครที่เรารักที่สุดครับ ในคืนที่เดียวดาย ได้ยินแต่เสียงหัวใจ มองไปไม่เห็นใคร คิดถึง คิดถึงรอยยิ้มคิดถึงคำหวานใจฉันยังคอย ในวันที่เธ ไม่อาจหวนคืนกลับมาคิดถึงเธอ โอ้คืนนี้ช่างแสนยาวนานเหลือเกิน ใจฉันยังไม่หยุดหวั่นไหว ขอแสงดาวที่อยู่ไกลช่วยกระพริบทักทาย ในคืนที่เดียวดายไม่มีเธอ ฝากกายฝากใจ ไว้กับท้องฟ้า ฝากหยดน้ำตาไว้กับพื้นดิน คิดถึงรอยยิ้มคิดถึงคำหวานแต่ฉันยังโหยหา ในวันที่เธอไม่อาจหวนคืนกลับมาคิดถึงเธอ โอ้คืนนี้ช่างแสนยาวนานเหลือเกิน ใจฉันยังไม่หยุดหวั่นไหว ขอแสงดาวที่อยู่ไกลช่วยกระพริบทักทาย ในคืนที่เดียวดายไม่มีเธอ โอ้ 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 โอ้คืนนี้จึงแสนยาวนานเหลือเกิน ใจฉันยังไม่หยุดหวั่นไหว ขอแสงดาวที่อยู่ไกลช่วยกระพริบทักทาย ในคืนที่เดียวดายไม่มี เธอ